ถอดไปเลยนะ
โคตรดำ ไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะคันนี้นะ
ถอดเกียร์
โอ้โห มาดูสภาพกองกัน
ถอดปลั๊กไม่ถอดปลั๊กเลยถอดปลั๊กหลัง
โอ้โคตรดำเลย
ถอดปลั๊ก
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะฮะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษา ระบบเกียร์หรือระบบส่งกำลังนะ ใน Ford Ranger นะครับคันนี้ FC แจ้งว่า วิ่งไปนะมีไฟเฟืองโชว์นะครับ พอมีไฟเฟืองโชว์เกียร์เขาจะมีอาการกระตุก นะฮะ ใส่เกียร์แล้วกระตุก เกียร์เปลี่ยนไม่ smooth นะประมาณนั้นนะ กับ Ford Ranger คันนี้เกียร์ 6R80 นะเดี๋ยวเราจะรื้อ ลงมาดูกันนะกับคันนี้ปัญหาที่เจอคืออะไรกันแน่ที่เป็นปัญหานะ กับเคสนี้ ซ่อมเกียร์ออโตเมติก หรือระบบส่งกำลัง นะ 6R80 คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา นำวาล์ว body ลงมาดูนะ ถอดแผงเกียร์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมาดู ว่าอะไรกันแน่ที่เป็นปัญหานะครับ คันนี้ไม่เคยถ่ายน้ำมันเกียร์ครับ ดู มันดำอยู่แล้วนะรุ่นนี้ ดำปีเลย ว้าย
ถอดไปเลยนะ
โคตรดำ ไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นะคันนี้นะ
ถอดเกียร์
โอ้โห มาดูสภาพกองกัน
ถอดปลั๊กไม่ถอดปลั๊กเลยถอดปลั๊กหลัง
โอ้โคตรดำเลย
ถอดปลั๊กปลั๊กเกียร์
เป็นปัญหาแน่นอนนะ
ถอดปลั๊ก แต่ว่าไม่ได้ถอดกัน
นี่ด้านใน กองเกียร์ดำเป็นขี้โคลนเลย ถ้าโคลนติดนะครับ นี่นะครับตัวที่เป็นปัญหา ไฟเฟืองโชว์ ใส่เกียร์กระโดดกระตุกกระชากนะครับ เรือนวาว body เดี๋ยวให้ทีมงานเราแกะแล้วลงมาดูกันนะครับ ผมดูสภาพน้ำมัน ตัวปัญหานะครับ แนะนำเลยนะ20,000 โลก็เปลี่ยนได้แล้วไม่ต้องถึงรอถึงแสนนะครับผม หรือว่า40,000 โลนะ
อะไร
ลงมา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  มีอะไรพิเศษไหม
มีอะไรนะ
ใส่ไข่หรือเปล่า
เอาหยิบนี่มาแล้ว
ยกลงมาดูก่อนนะครับ โซนอยเกียร์นี่ mark ไว้นะแต่ละตัวนะครับ อย่าให้หลงอย่าให้หลงแต้มสีไว้นะครับแต้มสีไว้ครับ อันนี้ solenoid เกียร์นะครับ เราจะมาวัดค่ากันนะ เราจะมาวัดค่ากัน ว่าค่า อยู่ที่เท่าไหร่นะ นี่นะผมจิ้มมานะ ปุ๊บ ปุ๊บ จับไม่มีเลย นี่นะ 0.5 นะครับผม 0.5 ผมวัดแล้วทุกตัวนะครับ ไม่เสียไม่เสียนะครับ 0.5 นี่ solenoid เกียร์ไม่ได้เสียสักตัวนะแต่ที่เป็นปัญหานะครับที่เป็นปัญหาก็คือ ชุด เรือนวาว body ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะแกะออกมานะฮะ หรือออกมา ดูด้านในกันว่าตัวที่มันเป็นปัญหาเนี่ยคือจุดไหนทำให้เกียร์กระตุกกระชากกระโดดนะฮะใน Ranger คันนี้นะครับเพราะว่าคันนี้นะ ปัญหาหลักๆก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ ช้านะช้าเกินไป เปลี่ยนถ่ายให้มันตามระยะนะครับผม อย่างที่ผมบอก 20,000 โลหรือ 40,000 โลไม่เกินนะ ถ้าแสนโลมันเยอะเกินนะเยอะเกินทำให้เกียร์มันเป็นปัญหานะครับผม ถอดน็อตหมดแล้วถอดน็อตหมดแล้วยกมายกมา ระวังนะ ดู นี่ภาพปูน
นี่โอ้โห
เพียบ นะ เต็มเลย แต่ปัญหานี้นะ นี่ ตอนนี้เขาจะมีชุดซ่อมของเขาอยู่นะครับ ดูภาพสกปรกที่ติด นี่เรียกอะไรสมอง เกียร์สมองกล เรือนวาว body แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ มีลูก
เอา ฟังนี้เด้ออยู่ฟัง
ดูลูกปืนด้วยนะดูลูกปืนด้วยนะ
ล่าง นี่ ตัวล่างล่างคือแบบห้องผ้าเห็ดนั่นน่ะ นี่แท่นกอง
พื้นมันจะหน่วยเลยครับพวกนู้น
ตันไหม
มีเจ็ดมีแปด
ตอนนี้ตันปะ
มันมีกองเล็กอยู่อันหนึ่ง
ไม่ตัน
กองเล็กอ่ะ นี่กองเล็กอยู่นี่
เดี๋ยวตอนนี้เราจะล้างความสะอาดนะครับ โอ้ นี่กองเล็ก ใส่ให้ถูกตำแหน่งนะครับเวลา รื้อออกมานะถอดออกมานะครับ นับดูดิลูกปืนอ่ะนับดูดิ 1
หนึ่ง สอง สาม สี่
4 4 4 4 4อยู่นี่
สี่ตรงไหนวะ
4 อยู่นี่ นี่
เออแล้วองเยี่ยมอยู่ไหนวะ
5
5 6 7
5 6 7นะ ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ สอบถามไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดแล้วประกอบเข้าไปนะครับ กับเคสนี้นะฮะ ถ้าจบถือว่าผ่านนะถ้าไม่จบต้องยกทั้งอันนะอันนี้พูดไปก่อนนะครับแต่ถ้าจบ ถือว่าผ่านนะคราวนี้ ซ่อมเสร็จนะ ล้างความสะอาดเสร็จเราจะเปลี่ยนกองนะ กองดูให้ดีนะกองเกียร์จะมีคอยาวคอสั้นนะ คอสั้นก็ต้องใส่คอสั้นคอยาวก็ต้องใส่คอยาวนะครับ ไม่งั้นไปค้ำ แท้งน้ำมันดูดน้ำมันไม่ขึ้นเกียร์พังเลยนะครับ เคสนี้ให้ทีมงานเราประกอบนะครับผม ล้างประกอบ นี่นะใช้น้ำยาล้างเฉพาะนะฮะกระป๋องหลายตังค์นะฮะกระป๋องนึงอ่ะ
ปกติเขาต้องแก้กิบเนาะแก้กิบดินใส่นี่
มาดู กองเกียร์นะฮะตอนนี้จะเป็นคอยาวนะครับ นี่นะ เป็นคอยาว น้ำมันเกียร์ที่ใช้เป็น MV นะฮะ LV นะครับ ตัวนี้ ใช้ได้ 6-8 สปีดนะครับ รองรับอยู่แล้วนะ กับเกียร์ออโตเมติกนะครับ กำลังล้างอยู่ นะครับ นี่ล้างแบบสะอาดจั่วเลยนะ เห็นลายทางเดินน้ำมันไหม ตรงนี้ก็จะมีกองอยู่นะครับ ก็ล้างความสะอาดด้วยนะครับ เจ๊น้อยเช็คแล้วทุกตัวไม่เสียนะครับผม เช็คอะไรครับผม
รีดฟิล์ม
พูดดังๆหนึ่งครับผม
โอ้ย
อะไรนะ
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 รีดฟิล์ม
วีเฟม โอเค ก่อนประกอบวาง ตำแหน่งลูกปืนนะ ถ้าจำไม่ได้ถ่ายมือถือไว้นะครับผม ตอนนับตอนแรกมีอยู่7ลูกนะครับ พอตอนประกอบนั้นมี8ลูก นะชัดเจนนะครับ
พี่จีพี่เหงาเทีย
ดูลายตรง เมื่อกี้ผิดลายนะครับสลับอีกด้านหนึ่งชัดเจนเปรียบนะครับ
เฮ้ย ตัวเป่ากัน
ไม่หลวม
ถือยังได้ยังไง
น้อยเวลาถอดต้อง mark ไว้นะครับ mark ไว้ก็ใส่ตาม ที่ mark นะฮะ อย่าสลับกันนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นปัญหานะครับ ต่อไปอะไรนะ
รีดฟิล์ม
โอเค
รีดฟิล์ม ของเราตรงนี้ ตรงไหน อะไรตรงนี้ ครับตรงนี้
เอาขันน็อตเลย
เดี๋ยวให้ทีมงานเราประกอบ
เมียน
เรือนวาว body เข้าไปนะหลังจากนั้นก็
เมียน
ใส่กรองนะฮะประกบแผงอ่างนะครับแล้วก็ เติมมันเกียร์นะ หลังจากนั้นออกวิ่งทดสอบนะฮะว่าจะมีไฟพวก เฟืองโชว์เด้งขึ้นมาไหมนะ มันจะจบหรือไม่รอลุ้นนะครับรอชมรอตามนะครับผม คันนี้นะ ทีมงานเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ก็ สตาร์ทเครื่องไว้นะแล้วก็ run เติมน้ำมันไป8 ลิตรนะฮะ ใส่น้ำมันไป8 ลิตรนะครับมีกองเกียร์นะครับ เกียร์นี้ก็เดี๋ยว ออกไปวิ่งทดสอบนะคันนี้ เดี๋ยวอาการไฟเฟืองโชว์เกียร์มีการกระตุกนะครับ กระตุกกระชากกระโดดนะฮะเวลาเราใส่เกียร์ใหม่นะครับ ตอนนี้ ทีมงานกำลังลองอยู่นะฮะแล้วเดี๋ยว ผมออกไปวิ่งทดสอบนะครับ มาเดี๋ยวไปลองกันนะ ด้านใน ฟาบ คันนี้ วิ่งมาแสนโลพอดีเลยอะไรจะขนาดนั้นนะฮะ แต่เกียร์ R นะปกติ เราไม่ ทำคลิปไปดูนะเพราะว่าคันนี้มันจะโชว์เป็นบางครั้งนะครับ ตอนที่เราทดสอบลองไฟไม่โชว์นะ มันจะโชว์เป็นบางครั้งแต่ถ้ามีไฟเฟืองโชว์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ตัวนี้เขาจะเด้งเลย พอไฟเฟืองโชว์เด้งนะเสร็จปุ๊บ ถ้าเราจอดนะครับ ใส่เกียร์ปึ๊กเนี่ยรถกระโดดตึงเลยนะครับรถกระโดดอย่างนี้เลยแต่นี้ไม่เป็นนะ เดี๋ยวทดสอบก่อนเดี๋ยววิ่งทดสอบก่อนนะครับ มี FC โทรมาสอบถามนะครับ ว่าที่อู่ทำอะไรได้บ้างนะครับ งานหลักๆเลยนะก็คือ ซ่อมเกียร์นะครับซ่อมเครื่องยนต์นะฮะ แล้วก็ ระบบแอร์นะครับ ทำทั้งคันนะพูดง่ายๆแต่ว่าพวก body นะฮะคือพวกสีรถยนต์อะไรพวกนี้ ไม่ได้รับทำนะครับ หลักๆเลยคือเกียร์คือเครื่องยนต์นะฮะ ทำได้หมดนะครับ Ford นะฮะ ได้หมดนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ แอร์ที่เป็นปัญหานะฮะที่เราถ่ายทอดออกมาใช่ว่ารถรุ่นนั้นมันจะเป็นปัญหาตลอดมันไม่ใช่นะครับคือ เราถ่ายทอดออกไปให้เห็นว่าแก้ไขปัญหา แบบนี้นะฮะรถรุ่นนี้นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ ที่ทำออกมานะก็ บอกกล่าวกันนะว่าปัญหาที่เจอในรถรุ่นนี้มีอะไรบ้างนะฮะ ส่วน คันนี้นะครับคันนี้อาการเกียร์กระตุกกระโดดเนี่ยต้องรอไฟเฟืองโชว์ก่อนนะครับ รอไฟเฟืองมันโชว์นะเราจับโค้ดเนี่ยมันเจอ พวก reframe นะเป็นปัญหานะหรือวันวาว body นะฮะ เรือนวาว body เป็นปัญหานะฮะ สำหรับงานเนี่ยเราจะแนะนำให้ FC เลยถ้ามานะ หรือ ลงมานะครับ หรือลงมา ล้างทำความสะอาดนะฮะ แบบนี้เลยนะฮะ งานปัญหาตรงนี้ จบนะฮะ ไม่ใช่ว่ารอให้เป็นนะครับ แล้วมาแก้ไข รอให้เป็นแล้วมาแก้ไขมันก็ จะเกิดผลเสียมากกว่านะครับ ในเกียร์ 6R80 นี่เราก็รื้อล้างทำความสะอาดนะคันนี้ก็คือว่า ลองแล้วใช้ได้ก็คือจบนะแต่บางคัน รื้อทำไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเรือนวาว body นะจบแน่นอนสำหรับเคสแบบนี้นะครับ ส่วนมากก็อาการเกียร์กระตุกกระโดดก็เป็นที่เรือนวาว body นะ การ overhaul เกียร์ก็ต้องยกลงมานะดูชุดคลัตช์ผ้าคลัตช์ ด้านในด้วยนะแต่คันนี้อาการยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ นะเดี๋ยวผมวิ่งไกลๆก่อนทดสอบก่อนนะคันนี้กว่าจะเสร็จก็เย็นเลยนะครับ คันนี้นะฮะ FC นี่ เข้ามา ปรึกษาเรานะ ว่ารถ เนี่ย ต้องทำอะไรบ้างนะ กับการซ่อมดูแลบำรุงรักษานะครับ แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์เข้าตรวจสอบนะ ก็เจอว่า เกียร์เนี่ยมันมีโค้ดแล้วนะ โค้ดเกียร์ขึ้นมาแล้ว พอเรายิงคำถามไป FC บอกว่า มันมีไฟรูปเฟืองโชว์สีเหลืองๆ โชว์ขึ้นมาด้วยนะครับ ไฟเฟืองโชว์เราจะไปตีเป็นแบบ รถวิ่งไม่ออกนะฮะก็คือท่อ อินเตอร์แตกอะไรเงี้ย ก็ไม่เกี่ยวนะให้ดูโค้ดก่อน โค้ดในการซ่อมนะครับ ครับ คันนี้ FC ว่ากลัวเสียเงินเยอะกลัวเสียเงินหนักนะฮะ ถ้า overhaul เกียร์ทีหนึ่งก็ หลายหมื่นนะ ใน Ford Ranger นะครับหลายหมื่นเลยนะฮะ เคสนี้ก็ ทำแบบในคลิปเลยนะ ถ้ามันเป็นปัญหาเสียเยอะแต่ยังไม่เป็นปัญหาเนี่ย ไม่แพงนะครับผมโทรมาสอบถามได้นะกับแก้ไขปัญหาเรื่อง เกียร์ฟอร์ดนะครับแต่ถ้าเป็นปัญหาแล้วผม ถ้ามันเสียหรือว่ามันกระโดดแล้วเนี่ย คือจับโค้ดเจอเลยว่าเกียร์มันเสียจริงๆอ่ะ ยากนะ อย่างนั้นต้องยกเกียร์ลงมาเลยนะครับ แต่เคสนี้ อาการเพิ่งเริ่มนะเขาเรียก ซ่อมดูแลบำรุงก่อนนะอย่างในคลิปเลยนะเราเปิด เรือนวาล์ว body ออกมาเนี่ยโอ้โหน้ำมันข้างในนะสกปรกมากนะสภาพน้ำมันยังไม่เหลือสีเป็นคราบโคลนหมดแล้วเนาะเป็นคราบโคลนหมดแล้วนะครับ จบงานนะจบงาน พร้อมส่งงานให้ FC แล้วนะครับ ก็คลิปที่เราทำออกไปนะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะ และมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ติดตามได้คือทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะ สำหรับวันนี้ กับงานซ่อมบำรุงระบบเกียร์ จบแล้วนะครับคันนี้ไม่มีกระโดดกระดึกกระดักแล้วนะฮะ กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.